วันนี้จะพาเพื่อนมาซาวปลาแดกนะครับปลาร้าบ้านเราอืมนี่มีหนอนน้ำ
มันมีหนอนพร้อมเอามานุ
อ๋อมีหอดหนอนน้ำบัดเนี่ย
จับ ตายเอาไปเอือบไว้จังไดวะเอาอันนี้ออกก่อน
อุ้ย โอ้ย ถีบกันมาเลยจังสีเสียบปลากับวายออกลองยุงขางเดียวครับอุ้ย
เออ อ่าตักลงไป
อืม ตักมาเลยยังไงบัดเนี่ย อ๋อเราก็ลอยอย่างนี้ทำไงเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
ตักใส่ อ้าว
อ๋อขี่ได้อยู่บ่ใหญ่ นะ
ใส่
ขี่ได้อยู่บ่
ได้
เพื่อที่จะกิน
เอาห้ามใส่บัดนี้เอาละ
นะล่ำมาใส่ในปลาแดกนะครับ
เออ นั่นแหละ
แล้วหนอนทำไงเนี่ย
เออบ่มี
เอาไว้ในนั้นเลย
เออช่างมันแล้วมันก็ไต่ของมันตัก
เดี๋ยวมันก็ตาย
แล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากัน ต้องให้มันเข้ากัน
อืมจกไปจกมานะครับ โอ้ยนี่แหละสูตรเสียบอีสานบ้านเฮาจกทำมาใส่อีกนะครับ โอ้ ใส่ข้างๆถังสีอย่างนี้เลย เตรียมจะ
เอาใส่นี้
เห็ดหลายๆโอ้
อืม นี่แหละปลาร้าขางโดนกับห้องปลาขางโดนน่ะ
โอ้โหดู
อืม
นี่ตายยกแยกยกแยกเลย
ที่จริงมันมาเข้าได้จังไดยังว่ายายว่า
โอ้
เอาปลาแดกบ่มีหนอนก็บ่เคยปลาแดกซิเนาะ
อืมเอาเลยครับจัดไปเลยใครจะกินไปเนี่ยคอยบ่กินเลย
อ่า อันนี้น่ะมันบ่ทันได้เป็น
ว้า
เออเขาหมักก่อนนี่คือการหมักปลาร้า
เออ หมักแล้วก็อันนั้น
ขั้นตอนต่อมาก็เอาหำใส่อีกนะครับ อืม
มันไม่พออ้าว
อืม
ใส่
แล้วก็จกอีกรอบหนึ่ง กินนัวสุดยอดไปเลยพี่น้องเลย
นี่แหละปลาแดกอีสานนะปลาร้าอีสานนะ
โอ้ย เบิ่งครับปลาไหวนี่ดินำไปเลย
เทรวมกันเลย
อ้าว
เทรวมกลับลงไปในถังเดิมนะครับ โอ้ยนำลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้กี่เดือนมาเนี่ย
สามสี่เดือนนั่นแหละ
สามสี่เดือนก็มากินนะครับโอ้ย
อ้าว ปิดฝาไว้
อืม
บายบายอ่ะ